ครับก่อนจะเข้าไปดูคลิปผมก็จะลืมไปกดติดตามช่องพี่ผมด้วยนะครับ โอเคครับกดติดตามแล้วไปชมคลิปกันเลยครับทุกคนไป
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้คุณก็เป็นผมในช่อง OP Channel นะครับ และวันนี้ผมก็จะมาแจกสคริปต์ Free Fire นะครับผมเป็นสคริปต์ VP นะครับก็ลงแล้วมันดูดหัวจริงนะครับผมก็ทำตามในคลิปได้เลยนะครับผมขั้นแรกก็ให้คุณโหลดแอป ZArchiver มาครับผมแอปเนี้ย เดี๋ยวผมก็ต่อไปก็ให้คุณเข้า แอป ZArchiver เลยครับผม ก็แล้วก็ กดตรงนี้ครับผม จากนั้นก็กดดาวน์โหลดครับผมตรงนี้อันที่สองครับผมเข้าไปเลย จากนั้นก็ เดี๋ยวผมขอลบไฟล์เก่าๆทิ้งไปก่อนนะครับทิ้ง <laughs> อะไรแล้วจบแล้ว นี่ครับก็มันจะเป็นไฟล์นี้นะครับที่ผมจะให้ไปนะครับไฟล์ดูดหัวเนี่ย ไฟล์เนี้ย โอเคครับผม ก็ให้คุณกดเข้าไปครั้งหนึ่งครับปึ๊บ แล้วก็กดอันที่สองนะครับแบบนี้ จากนั้นก็กดเข้าไปที่ตรงนี้ครับผม ปึ๊บตรงนี้ครับ ปั๊บ เฮ้พอครับกดตรงนี้ค้างไว้ครับผม มันเป็นไฟล์เกมครับก็กด Copy หรือ ตัดก็ได้ครับผมส่วนผมจะ Copy นะ จากนั้นก็ Android Data ครับผม กดเข้าไปเลยวางครับผม กดที่ตรงนี้ครับ Apply to L L file level ประมาณบอกครับผมไม่ใช่เก่งอังกฤษขนาดนั้นครับผมติ๊กไปครับผมก็กด replace ครับผม โอเคครับทุกคนลงเสร็จแล้วก็เข้าเล่นเกมได้เลยนะครับก็ เท่านั้นแหละครับผมก็เท่านี้เสร็จแล้วนะครับผม